เจ้าหน้าที่เลยครับ
คือคัก แม่นหยังอีก เอา โอ้โอ้โอ้ เก้าอี้เป็นหยังบ่
ไม่ใช่
เฮ้ยเก้าอี้เป็นหยังบ่ครับเก้าอี้
ไม่ตัวนี้ใช้ไม่ได้ป่ะ
ใครมาทำอะไรนี่
ออกอยู่เด้ เอา ว่าหันมันบ่ดัง
ที่ผู้ใหญ่เดินทางมาเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวนี้เสียงทางบ้านเลยเด้อท่านผู้ใดสายยุ่มบ่ดี เดินเสียงเดินเข้าไป
บังลา
ผู้ใดสายยุ่มบ่ดีเด้อทางบ้าน
หุบปาก
บังลา
สวัสดีแม่เอาบังพระโอษฐ์กับทุกเคลียร์
เอา
ขออภัยวันนี้ข้ามเขตมานิดนึง เพื่อที่จะมาเปิดงานงานนี้ของอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ เดี๋ยวผมจะพาไม่ต้องเปิดหรอกเดี๋ยวเราเปิดเอง
เอา
ขนมตัวนั้นแม่
สิกา จะพาไม่ต้องมาเลยเดี๋ยวเราเปิดงานเอง สำหรับ ไม่ต้องมามีเรื่องมีราวเลย จากปากว่าเอาน้อยหนามาเคี้ยวเล่น ทำอะไรนักหนาเลย อ่ะ ขอให้ดูมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิง ใครจะเต้นก็ห้ามไปเหยียบตีนกัน ถ้าจะเหยียบตีนกันเหยียบกับระเบิดกูที่ครูฝังไว้นู่น
มาคือบักแล่นตับต้นกล้วยแต่พูด คนละคน
เอาแล้วนะ พูดเรื่องหลุมนิดหน่อย ไอ้ที่คนร้องไว้น่ะ กูขุดแย่เฉยๆ ไม่ได้ข้ามเขต แค่ขุดแย่มันรู้มันยาวแปลมันไกล
แม่นบ่แม่น
ว่ามันเรียนดีก็ตกลง
แค่ขุดแย่ก็หาว่าเราขุดร่องข้ามเขต ถมแล้วถมแล้ว
คือบักนั่นอีหลีนี่เลย
คนละคน
คนละคนบ่
คนละคน
แล่นตำต้นกล้วยเจ็บบ่มัน รอดบ่ต้องอายดอก
คนละคน
ลมมาสั่นเว้ยแต่อยากอายคนคือหยังนี่แหม
มันเว้าเรื่องบักใดเดี๋ยวนี้
บักแล่นตำต้นกล้วยใส่สุดจังสีละนี้มื้อนั้นน่ะ
นี่นี่
เออ หัวเข่าบ่แตกเบิดล่ะ ที่เอา ว่าไปสงสัยหมองแลนหลายๆเจ้าแลนไปใส่หยังต้นกล้วยสักนิดหน่อย โอ้ยเนาะ สิล่มสิตายย้อนนี่
พูดเรื่องอะไรวะพูดไม่เข้าใจเลยเนี่ย
เจ้าบ่เข้าใจ
เออ
แต่ว่าสิกล้าเจ้าคุ้นๆเนาะ
คุณยังไง
ไปเห็นเด็กน้อยนั่งกินอยู่หันแม่แต่โคบๆเลย
อย่าบอกเขาสิ
เอาเชิญท่านเจ้าหน้าที่ปราศัยงานเข้ามือนี่จุดประสงค์อีหยังจังใดเว้าสู่พี่น้องมาฟัง
งานสำหรับงานของเราคืนนี้ก็ไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย
เนี่ย
ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลย
เอา
ว่า
ดูได้ก็ดู
เออ
ดูไม่ได้ก็ต้องดู
โอ้
<laughs> เพราะว่าหลงเข้ามาแล้ว
เจ้าหน้าที่เข้ามามือนี่เบิดกลมเบิดกองเลยบอกครับหัวหน้าคือจังใด
มาคนเดียว
ฮะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวนี่
เออ มึงว่ากูใจไหมล่ะ
โอ้ จะได้จังกล้าข้ามฟังมาผู้เดียวนะ เฮ้ย
บอกกูทมร้องแล้วคงไม่มีปัญหาหรอกเออ
ว่า แล่นตำต้นกล้วยบ่เก็บอีหลีติวะน่ะ โอ้ยตำบักแข้งหนึ่ง
มันพูดเรื่องอะไรของมันอีกไหม
นี่ดอก ปืนมันบ่เข้ากับใบหน้าเนาะปืนก็ได้โอ้ยเนาะ
ไม่เข้ายังไงวะ
ฮะ
ปืนนี่
คือของลูกไปแต่บัว
เฮ้ย คนละกระบอกเออ
เปิดงานบ่นี่เปิดแล้วไป
ฮะ
เปิดแล้วไป
เอาคำสุดท้าย
เอา
เปิด
เฮ้ยมาเปิดง่ายไปรับไปหล่อนมัน
จำนั่นสิ
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว เว้ยคันสิเว้าจังสิข่อยก็เว้าเป็นดอก แม่นหยังบัด
เอากูขึ้นทีกูขึ้นไม่ได้ดิ โอ้ย
ไม่ยากนะซื้อตัวนี้แม่
โอ้ยอยากกับยาสูบ
ยากหลายแต่น้ำสิกะ ไปแล้วบัด
โอ้ย
โอ้ย สิเปิดพ่อซ้ำนี่ข่อยเปิดก็ได้ดอก บ่ต้องเพราะว่าเจ้าหน้าที่ดอกกันที่พ่อซ้ำนี่
อย่าพูดดังเดี๋ยวปืนลั่น
โอ้
ยังไม่ยอมให้ไปอีกให้ร้องเพลง
ว่า
เพลงประจำบ้านเกิด
ห่วยห่าน เพลงประจำบ้านเกิด
แม่นแล้ว
เพลงหยังน้อหัวหน้า
ฮะ
เพลงหยัง
เพลงกันตรึม
ฮะ
เพลงกันตรึม
กันตึมห่วยเพลงดังตัวนี้แม่ เอานำเลยหัวหน้า
เอาสักหน่อยนะประชากรนะ
ไปแม่ไปแม่
เอามาแล้วแดนเซอร์ก็มีบัด
ก่อนเยี่ยมมันนึก รามันทา พระยังนามันเคยกันแรงเม็ด มีกงเกทาอ้อยเจอต่างเก็บ มันไม่กินเลินละกันเจโรซี
เออ
ไปรถมอไซค์สมัยสรับไงเป็นมอเตอร์ไซค์ไปจิรูแจกเนี่ย เมียนตางโจ เป็นเมียนตางเกียระวังอ้อยเอียดอนลีเลียนางครัง
อ้อยเนี่ยก็มี
ทางโยมันเคยเกรทาไม่เจอเพลิกสราตามสราข้างโร โกบันนาก็แสกโคแสกเท้ามันเธอกระปองก้าวคอยมาเนคอยมาเนี่ย ใหญ่จางเม็ดไม่เกิดสักนิดพวกยาเสพติดก็ลองกินทาเกีย ไม่ตามจับก็เมียนตูดโดยคเนียระวังอ้อยเอียดอนลีเลียนางครัง
มีหอดเลี้ยเว้ย
ทางโยเกรทา มันเธอเพลิกสราตามสราข้างโร ยุบโรบันนาก็แสกคู่แสกเท้ามันเธอกระปองก้าวคอยมาเนคอยมาเนี่ย
มุมปีบ่เนาะเนาะ
มุมเลียงวะ
สู้อีกแล้ว
สวด30,000 คนชม
เอ๊
ทำลายสถิติแล้วนะครับ สราตามสราข้างเรา โรบันนาก็แสกคู่แสกเท้ามันเธอกระปองก้าวคอยมาเนคอยมาเนี่ย ยาเสพติดก็ลองกันทาเกีย ไม่ตามจับก็เมียนลูกโดยคเนียระวังอ้อยเอียกระทางใส่ตามเกราะ ก็วิ่งวนไปรุ่นหนุ่มสาวผมชอบดมกาวก็ขอให้เล็กโต หมู่เล่นกีฬาก็พัฒนาขนมซอสให้มีความสุขกับร่างโปรดกลางไพร
เป็นแต่เป็นโรคปลอดภัย เจ้าหน้าที่ก็ได้ คือบักแล่นตำต้นกล้วยอีดี
คนละคน
โอ้ ยินดีต้อนรับ30,000 คนชมครับ ฮะ บัวลอยพะนะวะ
ค่าตัวไม่จ่ายจะมาบัวลอยได้ไงจะรีบกลับเข้าโมง บายบายนะพี่น้องเดี๋ยวไปถมหลุมก่อน
ถมหลุม
ซุ่มขุดหลุมพออีก
สวดๆเอ็ดเบาอีกรัตนบุรีนะครับ มาจะได้มา
เจ้าก็เฮ็ดคักเนาะผี เอ้าเอ้าเอ้าลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน หากินใส่คนเลย
สุดสวัสดให้กับเจ้าหน้าที่พี่น้อง
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าบอกกันใหม่ค่ะ
การเปิดงาน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้